เจาะลึกงานเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกและฟิล์มใสกันรอยทำยังไงให้เงาที่สุดขุ่นเลยเห็นไหมฮะพอมองมาชิ้นนี้จะคมเลยเห็นไหมฮะแค่เตรียมผิวเท่านั้นนะย้ำอีกทียังไม่ได้เคลือบเซรามิกหรือติดฟิล์มนะครับหัวใจสำคัญนะครับผลงานออกมาจะสวยไม่สวยอยู่ตรงนี้ครับ ผมจะลองติดฟิล์มชิ้นเดียวกันเลยนะฮะพาดไปเลย2ชิ้นนี้แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันเงาแตกต่างกันหรือไม่นะครับมาเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดไปนะครับว่างานเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกหรือติดฟิล์มใสกันรอยเนี่ยเราแค่เอาน้ำยามาเคลือบๆไปหรือขัดสีก่อนแล้วก็เอาน้ำยาไปเคลือบๆนะครับหรือว่าเอาฟิล์มมาติดเนี่ยก็จะเงาแล้วนะครับเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับเพราะว่าการเตรียมผิวหรือการขัดสีเนี่ยมันจะมีหลายระดับหรือหลายเลเวลนะครับบางครั้งใช้ศัพท์เหมือนกันนะครับปรับผิวเหมือนกันนะครับแต่ผลงานออกมาแตกต่างกันคลิปนี้ผมจะมาให้ความรู้เบื้องต้นกันนะฮะมีตัวอย่างงานให้ดูแล้วนะครับตอนนี้เอาผาดเข้ามาหาเราค่อนข้างจะถี่เลยนะครับเพราะมาเห็นงานที่มีความคมสวยที่เรามีการเตรียมผิวเป็นอย่างดีนะครับก่อนจะไปติดตั้งฟิล์มใสกันรอยหรือเคลือบเซรามิกครับตามมาดูกันเลยครับคันนี้เรามีการเตรียมผิวให้เรียบร้อยนะฮะแค่เตรียมผิวเท่านั้นนะย้ำอีกทียังไม่ได้เคลือบเซรามิกหรือติดฟิล์มนะครับมีการเตรียมผิวให้รอบคันแล้วเว้นชิ้นนี้ไว้ครับเดี๋ยวเพื่อนๆดู
Wow.
เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะตรงนี้เห็นไหมฮะนี่คือผิวเดิมเพื่อนๆลองดูก็ได้ครับจากโรงงานนะออกมาเป็นแบบนี้นะยังไม่ชิ้นเดียวครับ อันนี้คือชิ้นที่เราเตรียมผิวไว้แล้วเห็นไหมฮะมองอะไรก็ชัดไปหมดเลยเห็นไหมฮะเนี่ยที่ฝรั่งเขาเรียกว่าการเตรียมผิวแบบ mirror finish นะฮะ มองจากหลอดไฟตรงนี้จะขุ่นเลยเห็นไหมฮะพอมองมาชิ้นนี้จะคมเลยเห็นไหมฮะทีนี้มาดูเรื่องความคมกันบ้างนะครับนี่คืองานที่เราเตรียมผิวแล้วนะครับความคมความเป็นวุ้นของมันเห็นไหมฮะนี่ถ่ายจากกล้องมือถือนะฮะฉ่ำโบ๊ะขนาดนี้นี่ยังไม่ได้ลงแก้วยังไม่ได้ติดฟิล์มอะไรทั้งนั้นเลยนะครับนี่คือการเตรียมผิวที่ทำให้ออกมาเงาที่สุดก่อนค่อยไปปกป้องมันนะอันนี้คือเป็นงานฝีมือนะครับพอมาเทียบกับชิ้นที่ไม่ได้เตรียมผิวแบบนี้ฮะความคมจะต่างกันเลยเห็นไหมฮะความชัดความเคลียร์ความคมแตกต่างความเป็นวุ้นต่างกันหมดเลยครับอันนี้ก็คือหัวใจสำคัญนะครับผลงานออกมาจะสวยไม่สวยอยู่ตรงนี้ครับผมจะลองติดฟิล์มชิ้นเดียวกันเลยนะฮะจะได้รู้ว่าเป็นฟิล์มชนิดเดียวกันนะครับโดยติดชิ้นเดียวแล้วก็พาดไปเลย2ชิ้นนี้แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันเงาแตกต่างกันหรือไม่นะครับมา โอเคทีนี้มาดูกันครับชิ้นที่ติดฟิล์มแล้วนะครับ2ชิ้นนี้นะฮะที่ติดพาดกันเนี่ยนี่คือร่องฟิล์มนี่คือชิ้นซ้ายดูสำหรับรถที่มาถึงก็ขัดสีแบบไหนไม่รู้แหละแล้วก็ติดฟิล์มไปเลยก็จะเป็นแบบนี้นะส่วนชิ้นที่เราเตรียมผิวสวยๆนี่นะครับขอบฟิล์มอยู่นี่นะเห็นความต่างไหมครับ เห็นความต่างไหมครับ มองไกลๆก็ต่างเห็นไหม อันนี้เป็นเพียงส่วนแรกนะครับในเรื่องการเตรียมผิวก่อนจะไปเคลือบเซรามิกหรือติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะครับพวกนี้มันเป็นงานฝีมือนะครับใช้ศัพท์เดียวกันได้ครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผลลัพธ์มันจะแตกต่างกันตามงานฝีมือนั่นแหละครับส่วนที่ 2 ก็คือเรื่อง Product ไม่ว่าจะเคลือบแก้วเซรามิกหรือว่าติดตั้งฟิล์มใสกันรอยก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ได้หมายความว่าฟิล์มใสกันรอยจะดีกว่าเคลือบแก้วทั้งหมดเสมอไปนะครับหรือเคลือบแก้วจะดีกว่าฟิล์มใสกันรอยทั้งหมดเสมอไปนะครับมันจะมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันไปยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเช่นกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยผมพูดไปบ่อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถสีเข้มๆจอดตากแดดบ่อยๆแล้วก็โดนมลภาวะเล่นงานบ่อยๆเนี่ยการแก้ไข ปัญหาให้กลับมาเงานะครับบนฟิล์มกับการแก้ไขปัญหาบนชั้นเคลือบเซรามิกการแก้ไขปัญหาบนชั้นเคลือบเซรามิกทำให้กลับมาเงาในระยะยาวได้ดีกว่าฟิล์มใสกันรอยนะครับเพียงแต่ว่าข้อด้อยของเคลือบเซรามิกก็มีนะครับข้อด้อยของเขาเนี่ยก็คือการกระแทกอย่างเช่นสะเก็ดหินเนี่ยเขาสู้ไม่ได้แน่นอนนะอันนี้ฟิล์มใสกันรอยปกป้องได้ดีกว่านะครับซึ่งฟิล์มใสกันรอยเรามีให้เลือกถึง 8 ซีรีส์กันเลยนะครับแล้วก็ซึ่งถ้าจะเน้นงานสวยๆอย่างคันนี้นะครับที่เป็นนิยมของสำหรับเพื่อนๆชาว Alphard ที่เข้ามารับบริการกับเราก็คือ Luxury Series นะครับหรือ Diamond Series นี่ถ้าเน้นเงาๆคมๆแบบนี้เลย แต่ถ้าจะเน้นอึดถึกทนนะครับก็ Platinum Series อันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับหนาหนาอึดอึดถึกถึกใช้งานลุยๆหน่อยก็เป็น Platinum Series ค่า Yellow ต่ำมากฮะเหลืองช้ามากนะครับส่วนเคลือบเซรามิกเนี่ยเทคโนโลยี top ของเราก็จะเป็น Super Resin นะครับก็สามารถฟื้นฟูริ้วรอยขนแมวอ่อนๆได้เวลามาโดนความร้อนนะครับเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เคลือบเซรามิกเรามีให้เลือกถึง 4 เกรดนะครับมีเซรามิกเซรามิก Plus High Gloss Super Resin 2โปรแกรมที่ขายดีคือ High Gloss แล้วก็ Super Resin นะครับที่เทคนิคการเตรียมผิวแบบนี้แล้วก็รับประกันความเงาแบบนี้ฮะตลอดระยะเวลาที่เราดูแลนะครับเพราะว่าอะไรฮะเราปรับผิวสวยๆเคลือบเซรามิกแล้วนะครับเทคโนโลยีล้ำๆอย่าง High Gloss Oleophobic Effect มีทนมลภาวะดีเยี่ยมอย่าง Super Resin มี self healing นะครับใช้งานไปก็อาจจะมีปัญหากลับขึ้นมาได้เหมือนกันแต่ 6 เดือนเราจับทำใหม่เลยขัดใหม่เคลือบใหม่มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆหลายๆคันที่ทำกับเรามา 5 ปี 10 ปีก็ยังเงาแบบนี้ยังทำให้เพื่อนๆรู้สึกเห่อรถได้อยู่นะครับอันนี้ก็คืองานติดฟิล์มแล้วก็เคลือบเซรามิกที่เราสามารถเลือกได้นะครับว่าลักษณะการใช้งานของเราแตกต่างกันอย่างไรและควรจะเลือกแบบไหน มาว่ากันถึงส่วนที่3นะครับก็คืองาน detail ต่างๆนะครับแบบฟิล์มใสกันรอยเนี่ยพวกเราเป็นคนเก็บเองนะฮะเก็บแบบกันเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเก็บละเอียดทุกจุดนะครับชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับอันเนี้ยหลายๆคันที่ไปทำที่อื่นมาแล้วก็มาเจอที่เราก็มีการเปรียบเทียบแล้วก็มาเปลี่ยนฟิล์มกับเราเนี่ยค่อนข้างหลายคันแล้วนะครับดังนั้นการเก็บรายละเอียดต่างๆเนี่ยความสำคัญเป็นอย่างสูงนะครับชิ้นเล็กชิ้นน้อยติดต่างๆ รวมถึงการจัดชุดนะให้คำแนะนำและจัดชุดเช่นบางคันเนี่ยเราอาจจะเคลือบเซรามิกเป็นหลักแล้วก็ติดฟิล์มเป็นชุดแนวปะทะเอาไว้กันหินนะมีเวลามาดูแลกันบ่อยๆก็จะได้ความเงาในระดับ mirror finish แบบเนี้ยความคมๆแบบเนี้ยยาวๆเลยนะครับหรือบางคนมีเวลาดูแลรถน้อยนะครับอยากจะดูแลง่ายๆไปเลยก็ติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันอย่างคันนี้ก็เลือกเป็น luxury รอบคันเหมือนกันนะครับจะเลือกแบบไหนก็มาปรึกษากันก่อนได้ครับส่วนที่ 4 มาว่ากันเรื่องงานภายในนะครับเพื่อนๆลองมาดูงานภายในเดิมก่อนนี่เพิ่งออกจากศูนย์มานะครับมันดูเหมือนใหม่นะครับแต่มันก็ดูกร้านๆแล้วเนี่ยสิ่งสกปรกติดง่ายมากครับอันเนี้ยเราจะมีการเคลือบภายในพรีเมียมก็จะมีคอนโซลแผงข้างนะครับแผงข้างเบาะหนังอะไรพวกนี้เราเคลือบให้หมด ส่วนที่เป็น piano black ติดฟิล์มให้ทั้งหมดนะครับแล้วเมื่อเคลือบไปแล้วนะครับทุกท่านที่มารับบริการกับเราบอกได้เลยว่าชอบมากครับตัวนี้มันจะนุ่มมือนะครับแล้วก็ทนพวกคราบกางเกงยีนอย่างเงี้ยพวกครีมกันแดดได้ดีมากนะครับได้ทั้งสวยแล้วก็ปกป้องไปด้วยดังนั้นการเก็บรายละเอียดทั้งภายนอกทั้งภายในเราให้ความสำคัญหมด ถึงใช้เวลานาน 4-5 วันเนี่ยนี่คือส่วนประกอบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเคลือบแก้วเครื่องเหล็กฟิล์มใสกันรอยนะครับเตรียมผิวแบบไหนเลือกผลิตภัณฑ์อย่างไร การเก็บรายละเอียดการเก็บแบบเป็นอย่างไร รวมถึงการบริการหลังการขายก็ต้องโดดเด่นเช่นเดียวกันด้วยครับ